เรียกว่าสะดวกสบายกว้างขวางในพื้นที่ 395 ตารางวา
ใช่
แค่นั้นไม่พอนะครับ ยังมีบ้านทรงไทยให้อยู่ มีห้องครัว มีลานจอดรถ มีโรงเก็บของ แล้วก็มีบ่อน้ำสำหรับเพาะปลูกด้วย
มีต้นทุเรียนให้อีก8ต้น ต้นมังคุดอีก3ต้น
คุ้มสุดๆนะครับในราคา 2.5 ล้านบาท
ล้านบาท
เจ้าอู
จ้าอู
พบกับเบลเบอร์
วี
อะไร
เบอร์ใคร
ก็เบอร์อยู่ข้างหลังไง
ไม่เห็นนะ
อะไรนี่คนเดียวเหรอ
อืม
จริงอะ
อืม
เบอร์ทักทายหน่อย
เล่นคนเดียวเหมือนเหงา
<laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเบลเบอร์บีนักรีวิวที่ดินนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ดินที่อำเภอแกลง
แกลง
อำเภอแกลงจังหวัด
ระยองค่ะ
ที่ดินสวยๆราคา
ว้าวว้าวว้าว
ที่ที่เราจะพาไปดูเนี่ยเป็นที่ที่แบบ อย่างที่บอกราคาสวยๆอะ
ใช่
พื้นที่กี่ตารางวา
395 ตารางวา
ราคา
2.5 ล้านบาท
2.5 ล้านบาท ว้าวตรงไหน
มันว้าวตรงที่ว่ามันมีบ้านเรือนไทยให้ด้วยหนึ่งหลัง คือตกแต่งแล้วพร้อมอยู่เลย
บ้านเรือนไทยทั้งหลังเลยเหรอ
ใช่แล้วมีสวนทุเรียนมีสวนมังคุดให้อีก
มีอีกเหรอ
ใช่
ในราคา 2.5 ล้านนี่นะ
ใช่คุ้มมากทำเลดีแล้วคืออยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ห่างจากหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ7 นาที
หาดแหลมแม่พิมพ์ แปลว่ามีทะเล
ใช่มีทะเล
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูที่สวยแต่ว่าตอนนี้เราไปทะเลกันก่อนแล้วจ้า
ใจเย็นใจเย็นค่ะ
ไปทะเลค่ะ
ต้อนรับสู่เมืองระยอง
สายลมแสงแดด
ดูค่ะ
มีแต่หาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา
จ้า ละลายอยู่นั่นแหละ
อะไรอะไรอะไร
รออยู่คนเดียวเนี่ย
รออะไร
มันร้อน
ร้อนที่ไหนก็ไม่ใส่แว่นตามาแล้ว
ก็ไม่มีแว่นน่ะ
ช่วยไม่ได้
รอนานแล้วเนี่ยรออยู่คนเดียวไม่ลงไปเล่นทะเลเลยอ่ะ
ก็เล่นได้นะ
กว่าจะขับรถไปอีก
ไม่คือตอนนี้เราอยู่ที่แหลมฉบังใช่ไหม
แหลมแม่พิมพ์ แหลมฉบังมาอยู่ชลบุรี
คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่แหลมแม่พิมพ์จังหวัด
ระยอง
และวันนี้เราจะพาคุณไปดูที่สวยๆราคา
ว้าวว้าวว้าว
แต่ตอนนี้นะฮะต้องขอเล่นน้ำทะเลก่อนครับรอไปก่อนนะฮะ
ใจเย็น ไม่จะไปแล้วเดี๋ยวต้องขับรถไปอีกใช้เวลา
จากนี่ไปถึงที่เราจะไปดูกี่นาที
7 นาที
7 นาที
ใช่
7 นาที
ใช่เพราะว่าหนูต้องดู
7 นาที
ระหว่างทางมันสวย
แค่7 นาทีรอไม่ได้หรือครับเนี่ย
ไม่ได้ หนูรอตั้งนานตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยถ้าไม่ไปเดินไปเองนะหนูไปก่อนนะ ไม่รู้แหละไปเองแล้วกัน
มาถึงแล้วครับผม พื้นที่สวยงามมากๆ ดูรั้วซะก่อนประตู automatic
ระบบมือ
และนี่คือบ้านทรงไทยที่เราจะมารีวิวในพื้นที่ 395 ตารางวาครับเรียกว่าสวยงามอลังการมากๆ
ใช่เหมือนที่เรารีวิวที่หาดแหลมแม่พิมพ์เมื่อกี้นะคะว่าเราจะพามาดูบ้านหลังนี้เป็นไงคะตรงปกไหม
ตรงปกครับผมแล้วก็ทางเข้านะครับ ติดกับถนนเลยนะฮะแล้วก็มีหน้ากว้างทั้งหมด 19 เมตรครับกว้างขวางแน่นอนแต่ว่าอันนี้คือบ้านทรงไทยที่พร้อมอยู่เหรอ
ใช่ค่ะพร้อมอยู่เลย
จริงอะ
ใช่ตกแต่งแล้วคือแค่เก็บกระเป๋าเข้ามาก็อยู่ได้เลย
ถ้าไม่มีกระเป๋าอะ อยู่ได้ไหม
มาแต่ตัวกับหัวใจก็พอค่ะ
เอาเข้าไปในบ้านดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โหสวย
บอกแล้วสวย
นี่เป็นไม้ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีไวเลสให้ด้วยมี Wi-Fi ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีหน้ามุกมีระเบียงนะครับผมคิดว่าเหมาะมากสำหรับครอบครัวเล็กๆนะฮะ เข้ามาปุ๊บอันนี้คือทำเป็นห้องนอน
เหมาะสำหรับแบบ เราอยากมีบ้านพักตากอากาศวันเกษียณอะไรอย่างเงี้ยก็แบบซื้อไว้ได้ข้างหลังก็จะมีสวน
อ๋อ จ้าอู
อุ้ยตกใจ
โอ้โหมาก่อนนี่คือห้องน้ำนะครับก็ห้องน้ำคือธรรมดานะฮะพอออกมาปุ๊บก็จะกลายเป็นโซนห้องครัว
ก็ ใช่กว้างมาก
โอ้กว้างขวางกว้างขวางโอ้โห ประมาณสักพื้นที่ก็ประมาณ1 2 3 4 4 เมตรครึ่งคูณ4 เมตร กว้างขวางนะฮะ
ตรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
แค่นั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับตามมาครับผม
ปลอดโปร่งโล่งสบายมาก
อันนี้ก็มีศาลา
พักใจ
แบบว่า
สาระพักใจ
ศาลาพักใจจ้า อันนี้คือสถานที่ที่หมายความว่า
นั่งเล่น
ทำ กินหมูกระทะกันนะกินหมูกระทะกันแบบชิวๆยังมีห้องเก็บของให้อีกครับผม
เออ ใช่ อยู่โซนนู้นเลย
อย่างที่บอกนะว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบเป็นบ้านด้วยแล้วก็เป็นสวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
มันมีบ่อพักน้ำด้วยนะ
มีเหรอ
ข้างหลัง
นี่มีห้องเก็บของให้ด้วย สบายนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ทำสวนก็มีให้ครบหมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้มีอะไรครับบี
มีบ่อพักน้ำมีสวนทุเรียนข้างหลังแล้วก็มังคุด เราทำไว้หมดแล้วก็คือมีผลผลิตให้ด้วยไม่ได้แบบคือซื้อที่แล้วก็มีผลผลิตให้พร้อมเลย
เป็นไงบ้างครับเรียกว่าสะดวกสบายกว้างขวางในพื้นที่ 395 ตารางวา
ใช่
แค่นั้นไม่พอนะครับยังมีบ้านทรงไทยให้อยู่ มีห้องครัวมีลานจอดรถมีโรงเก็บของแล้วก็มีบ่อน้ำสำหรับเพาะปลูกด้วย
มีต้นทุเรียนให้อีก8ต้นต้นมังคุดอีก3ต้นบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้อค่ะเก็บกินเองเพราะว่ามันแพง
คุ้มสุดๆนะครับในราคา 2.5 ล้านบาท
ล้านบาท
คือพูดง่ายๆคือตะกี้ก็เห็นนะว่าถ้ามีคนมาดูอะไรนะเป็นไร สมน้ำหน้า มาเดินดูที่มาเดินดูสวนทุเรียนใส่กระโปรงสั้นมาจ้า
เอามันร้อนนะ <laughs> ลมมันจะได้เย็นๆ
เอาละครับ EP 1นะครับสำหรับพื้นที่นี้นะครับต่อไปนะครับเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง
สวยเหมือนกัน
ใกล้ๆที่นี่
ทำเลดีใกล้แหล่งท่องเที่ยว
ห่างแค่
4 กิโลเมตร
4 กิโลเดินไปก็ได้ EP 2จะเป็นยังไงฮะ
ปั่นจักรยานเถอะ <laughs> เดินไกลไป
อ่ะ EP 2จะเป็นยังไงไปดูที่สวยๆราคาว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว